สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องพี่ป้านาเบิร์ดสุขุสุคนเด้อจ้าเด้อมื้อนี้สาวเปิ้ลสิพาไปใส่พี่น้องจ้าอยากฮู้บ่อยากฮู้แล้วนำไปเลยเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วเด้อพี่น้องค่ะ คิวยาวขนาดค่ะพี่น้องค่ะมาเบิ่งกันค่ะพี่น้อง
ว่าแม็กเขาได้แบบนี้
คิวยาวขนาดหลายกว่าเก่าค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้มาฉีดวัคซีนเข็มสองกันเนาะพี่น้องเนาะ หลายกว่าเก่าหลายกว่าเก่า คิวยาวพูน พี่น้อง คิวยาวขนาดเลย มาต่อคิวกันจ้า
คือบ่ไหวอยู่รถ
ก็คือมือหันเนาะ
หลายกว่าเก่าค่ะเบิ่งเต็มมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหน้าเนี่ยเต็มเลยพี่น้องค่ะ อันนี้ก็รถในเนาะ
เอาอย่างก่อน
มา
อย่างก่อน
เอามาอยู่
ยากมึงกูอยากแบกดิ
ต่อแถวใหม่จ้าเมื่อกี้นี่ต่อแถวพิษเนาะเมื่อกี้นี่เนาะ
มันยากเลยเนาะ
กุล่าพี่น้อง ต่อแถวยาวไปหอดพุ่น โค้งไปหอดพุ่นเนาะ
เอา เอามาเซลฟี่มาผูกเดเรื่อง
เออ ลืมเอามา ไปไปด้วยกันกับพี่น้องค่ะ ลงรถจอดเนาะ ลงแถวทางหลังก็ยาว
เรา ต่างประเทศอะไรเขาออกง่ายนะ มีใบอนุญาตก็เข้าออก ต้องกักตัว
ผู้คนมาก็มาเนาะผู้กลับก็กลับเนาะค่ะพี่น้องผู้รอก็รอ แถวยาวเหยียดเลย ทางพุ่นก็ กำลังซีดพี่น้อง คนหลายหลาย
ใจเกิน
คนนั่งรอ เต็มเลยพี่น้อง ตอนนี้คนหลายหลายค่ะพี่น้อง นะคะพี่น้องค่ะ คนหลายเนาะค่ะเนาะ เบื้องข้างหน้าจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็นั่งรอ อ่านนั่นคิวอยู่จ้าพี่น้องค่ะ ค่ะเนาะ ข้างล่างก็ หลายค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะเนาะไปค่ะพี่น้องนำหลังกันไปเลยจ้า คนเยอะมากเลย อันนี้ก็ต่อแถวค่ะ ใกล้แล้วพี่น้องต่อแถวนี่ใกล้จะเบิดแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ
ได้เบิดเลยดิ
เนาะอืมทยอยทยอยเบิดละบาดนี่ ก็เต็มอยู่ข้างในนี่หลายเนาะค่ะพี่น้องค่ะยังรอบางคนก็ยังรอคิวรออย่างแต่ต่อแถวนี้เบิดแล้วค่ะพี่น้อง ก็สิได้ นี่แหละค่ะพี่น้อง ก็จะเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะ เอาข้างล่างไปใส่ ข้างหน้าผู้ใดผู้ไปแล้วผม
ที่ให้ดูแท็กมาหน้า วางก็วางไม่กลางก็ไม่กลางมันจะถือ ถ่ายวีโอเหรอ ทำไมล่ะคะ
ถ่ายเล่นเฉยๆค่ะ
ถ่ายเล่นถ่ายหน้าตัวเราเองด้วย
ถ่ายแล้วค่ะ
ถ่ายแล้วยิ้มยัง
ยิ้มแล้วค่ะ
ยิ้มเลย
ล้างแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ มาแล้วค่ะ อ้าว สุดท้ายแล้วเนี่ย
เออก็ไม่นานได้ยืน
เออ เก้าอี้ไม่ครบ
จะเปิดว่างแล้วพี่
ฮะ
ว่างแล้วพี่
เอาไปทางนั้นได้ปะ
เป็นอย่าง
<laughs> เดี๋ยวจะไม่ได้นั่งแล้ว อืม นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ มาเสร็จกันค่ะพี่น้องค่ะ ยับเข้าไปแล้วยับเข้าไปแล้ว สเปิ้ลก็ได้บัตรแล้วเด้อค่ะ ได้สำนี้นะคะเนาะ บัตรคิวเฉยๆ แห้งค่ะพี่น้องค่ะ ลมแห้ง ยังไม่เสร็จจ้าทุกคนจ้า ก็ยังมีหลายขั้นตอนเนาะค่ะเนาะ ได้บัตรคิวแล้วก็ต้องมีบัตรสีชมพูเนาะค่ะเนาะ
ต่อคนนี้
เพิ่นก็สิเช็คเบิ่งอีกรอบนึงแต่พี่น้องว่าถูกต้องบ่เนาะค่ะเนาะ ไปต่อคิวกันจ้า ค่ะ ก่อนจะไปก็ฉีดแอลกอฮอล์ด้วยนะคะเพื่อความ อ่าปลอดภัยของตัวเองนะคะ นำสาวเปิ้ลไปยาวๆเลยจ้า <laughs> มีแต่สาวเปิ้ลคนเดียวถ่ายอันนั้น คลิปเอ่อถ่ายวิดีโอเนาะค่ะเนาะ <laughs> คนอื่นเขาไม่ถ่ายจ้ะพี่น้องค่ะ ต่อคิวนิดนึงนะคะ มาฉีดวัคซีนค่ะ ไปค่ะ นั่งตรงไหนนั่งนี้เหรอ ขยับขยับไป อันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้อง มาฉีดครั้งที่สองรู้สึกว่า อ่าอหย่างนะ มือหมอหนัก <laughs> เข็มแรกจะบ่รู้สึกว่าได้ฉีดเลยเนาะค่ะเนาะพอเข็มสองนี่รู้สึกว่า มือหมอหนักนิดนึงนะคะ แต่ก็ บ่เป็นหยัง <laughs> เพราะว่าสาวเปิ้ลเนี่ยคนย้านเข็มจ้ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ รอเบิ่งอาการอีกประมาณสิบห้านาทีนะคะ ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็กลับบ้านได้เนาะค่ะเนาะ ถ้าเบิ่งอาการกันไปค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งอาการกันไปค่ะ ตอนนี้ก็คนก็ทยอยทยอยกลับกันไปหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ นะ กล้องก็อยากมืดเด้อค่ะ ทุกคนกำลังรอ อ่า นั่งพัก เพื่อจะนั่งดูอาการของตัวเองนะคะ ถ้าครบสิบห้านาทีแล้ว หมอเขาให้กลับได้นะคะเนาะ เบิ่งกันไปค่ะพี่น้องค่ะ เสียงก็อยากดังในเด้อพี่น้อง ก็บ่ค่อยได้ยินหยังเนาะ มาฉีดบ่อนบ่อนเก่าจ้ะ หม้องที่เราเคยมาฉีดอันนั้นเข็มแรกเนาะค่ะเนาะ นั่นเขาก็รอเบิ่งอาการก็เขากลับได้แล้วเนาะค่ะเนาะอันนั้น ตอนนี้ก็กลับได้แล้วนะคะ อาการปกติค่ะเนาะค่ะเนาะ อาจารย์พี่น้องจ้าคลิปนี้กับพอสมนีเด้อค่ะเด้อจบพอสมนีเนาะค่ะเนาะเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้สาวเปิ้ลด้วยนะคะ คลิปนี้ลาก่อนบ๊ายบาย